สวัสดีคนครับวันนี้อยู่เกม Genshin Impact นะครับ วันนี้เราจะมา บอกจุดร้านค้าหายาก จุดที่วันที่3นะครับของกิจกรรมนี้ก็เรียกว่าได้3วันแล้ว กิจกรรมบอกว่า ตำแหน่งมันอยู่ที่เมือง ผมเปิดไปแล้วนะผมรู้แล้วเดี๋ยวผมพาไปนะครับ เราจะวาร์ปจุดนี้มาแล้วก็จุด เข้าตรงที่เมืองเลยครับ ให้ตรงที่ หมู่บ้านเลย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทางนี้อยู่ตรงแมปจะอยู่ตรงมันจะอยู่ตรงนี้ คุยกับมันมันจะให้แลก ของอันนี้ก็หาได้ทั่วไปครับ เราจะเปิดดูว่าจะได้อะไรครับ
これでいいだろう。
เปิดกล่องสายฟ้าแล้วกัน ได้ของดีอยู่นะครับวันที่3ก็ กล่องมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นแค่เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ